ใช่ครับ นั่นคือแมงมุม แมงมุมเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมาก มากแบบ มันแค่เข้ามาใกล้ผม ผมก็สามารถวิ่ง 1 คูณ 100 ตั้งแต่ในบ้านออกไปหน้าปากซอยบ้านได้ แบบสุดชีวิตของผมเลย ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับแมงมุมมาเล่าให้ทุกคนฟัง แมงมุมเป็นสัตว์ที่ผมกลัว ผมกลัวมันมาก ถึงมากที่สุด และครั้งหนึ่งมันเคยแกล้งผมในห้องน้ำ ตอนนั้นผมยังเด็ก ยังประมาณ 4-5 ขวบ ผมเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือ ผมหันไป แล้วผมเจอตัวสีดำๆ น้ำตาลน้ำตาลตัวใหญ่ๆ เลย แบบใหญ่เป้งๆ อะ ตัวเท่ามือผมในตอนนั้นอะ มันแบบน่ากลัวมาก มันอยู่ในห้องน้ำ แล้วมันก็ค่อยๆ ไต่มาหาผม ผมทำตัวไม่ถูกเลยตอนนั้น ผมยืนได้แค่ตัวสั่นติ๊ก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 อยู่ตรงนั้น แล้วก็อาบน้ำไปเรื่อยๆ เมื่อพอมันเข้าใกล้ผมเรื่อยๆ ผมก็ฉีดน้ำให้มันกระเด็นออกไป แต่มันไม่กลัวน้ำ มันก็ไต่มาเรื่อยๆ ผมกลัวมากจนขนาดที่ว่า ผมอะวิ่งหนีออกห้องน้ำไปเลย ผมวิ่งหนีแบบสุดชีวิตของผมออกห้องน้ำไป แล้วก็วิ่งออกไปแบบนอกบ้านทั้งที่ผมใส่แค่ผ้าเช็ดตัวเลยอะตอนนั้น ผมทำตัวไม่ถูกจริงๆ และผมก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำนั้นอีกเลย ห้องน้ำหลังบ้านของผม ผมจำได้ดี ผมไม่กล้าเข้าห้องน้ำนั้นอีกเลย นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกลัวแมงมุม กลัวมากด้วย นั่นแหละครับ นั่นคือประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัว ก็ทุกคนมีสัตว์ที่กลัว หรือสิ่งที่กลัวก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ